สวัสดีค่ะนุ่นค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กับรายการคุยนอกห้องออนทัวร์วันนี้นะคะ โรงเรียนของเรานะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆนะคะ จากสภากาชาดไทยค่ะนั่นก็คือกิจกรรมโครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่สภากาชาดไทย เพื่อเด็กนักเรียนในชนบทนั่นเองค่ะบรรยากาศภายในงานจะเป็นยังไงตามนุ่นมาดูเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรศศิธรจันทมฤกค่ะ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับโครงการตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่ในวันนี้นะคะ เกิดขึ้นได้อย่างไรและท่านเห็นความสำคัญอย่างไรสำหรับโครงการนี้คะ
อ๋อค่ะก็จริงๆแล้วในยุคปัจจุบันเนี้ยค่ะสิ่งที่เรามองเห็นน่ะก็คือเด็กๆอะมีสายตาที่ผิดปกติเยอะขึ้นเนาะอาจจะเป็นเพราะว่า ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากแล้วก็อาจจะมีเด็กๆบางคนน่ะค่ะที่อยู่ในพื้นที่ที่มีแสงสว่างไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยทางเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานีเนี่ยก็เลยได้ติดต่อไปยังสภากาชาดไทย เพื่อขอความอนุเคราะห์จากสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์ในการนำรถตัดแว่นเคลื่อนที่นะคะมาให้บริการกับเด็กๆในจังหวัดปทุมธานีจริงๆแล้วเนี่ยรถตัดแว่นเนี่ยค่ะให้บริการกับเด็กทุกคนเลย ที่มีอายุไม่เกิน 18 ปีเพื่อที่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาจะได้มี อุปกรณ์ก็คือแว่นตาเนี่ยในการสวมใส่เนาะแล้วก็จะทำให้เขาเนี่ยมองเห็นได้ชัดขึ้นการใช้ชีวิตประจำวันก็จะคล่องแคล่วขึ้น การเรียนรู้ก็จะได้ดีขึ้น เพราะมันเห็นทุกอย่างชัดไปหมดแล้วนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยค่ะ ตรงโครงการนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยเราคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะว่าจะมีเด็กของปทุมธานีเนี่ยผ่านการคัดกรองในเบื้องต้นมาถึง 7,000 กว่าคน 7,714 คน โอ้โห เป็นตัวเลขที่ทางคุณหมอหรือทางสภากาชาดไทยได้ยินนี่ยังตกใจว่าโอ้มันเยอะมากนะคะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปค่ะว่าทำไมเราถึงจะต้องนำรถตัดแว่นสายตามาที่นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ คือมาตรวจวัด แล้วได้แว่นเลย ไม่ต้องรอ ถ้าไปตามร้านเนี่ย นอกจากจะเสียตังค์แพงแล้ว ยังต้องรออีกเป็นอาทิตย์เลยกว่าจะได้แว่นค่ะ
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางสภาเหล่ากาชาดจังหวัดปทุมธานี แล้วก็ทุกๆหน่วยงานเลยค่ะนะคะ ที่ทำให้ พี่ๆน้องๆในโรงเรียนปทุมวิไลเนี่ยได้มองโลกได้สดใสมากยิ่งขึ้นขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะยินดีค่ะ ยินดีค่ะ ยินดีค่
ค่ะในนามของโรงเรียนปทุมวิไลนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ โครงการดีๆแบบนี้นะคะ โครงการรถตัดแว่นสายตาเคลื่อนที่ของสภากาชาดไทย ที่ได้มามอบแว่นสายตาให้กับนักเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากจะขอบคุณแทนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะที่ ได้มาตัดแว่นฟรีในวันนี้ของโครงการในสภากาชาดไทยค่ะ เพื่อให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มองโลกได้สดใสมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านรองสุดสวยแห่งปวค่ะ ท่านรองปุญญนุชมัคคณาโส รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารทั่วไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านรองคะถ้าสมมติว่าท่านรองเนี่ยมีแว่นตาพิเศษได้หนึ่งอัน ท่านรองอยากจะให้มันช่วยอะไรกับเด็กๆ ของโรงเรียนปทุมวิไลบ้างคะ
อยากให้แว่นตาวิเศษนั้นให้พรให้เด็กหนึ่งข้อโดยเด็กอยากได้อะไรก็ขอให้เขาได้ดังสมปรารถนาที่เขาอยากได้ค่ะ
แล้วถ้าสมมติท่านรองเป็นเด็กคนนั้นเนี่ยท่านรองอยากขออะไรคะ
ขอให้โรงเรียนปทุมวิไล มี ความก้าวหน้าทางวิชาการแบบมากๆ แล้วก็เด็กทุกคนประสบผลสำเร็จในชีวิตค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อแพรวาค่ะ
น้องแพรวาวันนี้พี่มีคำถามมาถามค่ะ หากน้องมีแว่นตาวิเศษหนึ่งอันเนี่ย น้องอยากให้มันช่วยน้องอะไรบ้างคะ
ช่วยให้ดูอนาคตได้ค่ะ แล้วก็ กลับไปหาคนเก่าได้ค่ะ
เป็นคำตอบที่สร้างสรรค์มากเลยค่ะ น้องแพรวา ขอบคุณมากค่ะ
คุยนอกห้องออนทัวร์ของเราวันนี้นะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ EP หน้าพิธีกรจะเป็นใครจะเป็นกิจกรรมอะไรรอติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย